ลองจินตนาการถึงสถานการณ์แบบนี้ดูนะครับ สมมุติว่าทุกคนรอบตัวเราเลย ทั้งเพื่อน ทั้งคนรู้จัก ทั้งสังคม ต่างก็ยกย่องว่าเราเป็นคนที่ฉลาดล้ำลึกมาก
ค่ะ
มีความเข้าใจโลกในระดับสูงสุด แล้วพวกเขาก็ปฏิบัติต่อเราแบบนั้นทุกวันเลย จนในที่สุดเราเองก็เริ่มเชื่ออย่างสนิทใจว่าเราไปถึงจุดนั้นแล้วจริงๆ
อืม
แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทั้งหมดนั้นเป็นแค่เรื่องที่เราสร้างขึ้นมาหลอกตัวเอง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ว่าด้วยประเด็นนี้กันครับ แหล่งข้อมูลของเรามาจากคัมภีร์ทางพุทธศาสนาโดยตรงเลย คือพระสูตรสั้นๆ แต่ทรงพลังมาก ชื่อว่าพาหิยสูตรครับ
ค่ะ ซึ่งอยู่ในหมวดขุททกนิกายของพระไตรปิฎก
ใช่ครับ แล้วเพื่อให้เห็นภาพครบทุกมิติ เราก็จะดึงข้อมูลจากอรรถกถา ซึ่งเป็นเหมือนเออคู่มืออธิบายขยายความพระไตรปิฎกมาประกอบการพูดคุยของเราด้วย
เพื่อให้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องราวมากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสำรวจชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากการติดอยู่ในภาพลักษณ์ที่คนอื่นสร้างให้
ค่ะ
สู่การเดินทางที่ต้องแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาความจริง แล้วไปเจอกับคำสอนที่อาจจะสั้นที่สุดในโลก แต่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย
ก่อนจะพบกับบทสรุปที่ต้องบอกว่าไม่มีใครคาดคิดจริง
ใช่เลยครับ เราจะมาดูกันว่า เรื่องราวอายุนับพันปีเรื่องนี้ สอนอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับเรื่องเล่าที่เรามีต่อตัวเอง และการเข้าถึงความจริงที่ไม่ต้องผ่านการปรุงแต่ง เอาละครับ มาทำความรู้จักตัวละครเอกของเรากันก่อน เขาชื่อพาหิยะทารุจีริยะ
ๆ ค่ะ
ในพระสูตรแนะนำเขาว่าเป็นชายที่นุ่งห่มด้วยเปลือกไม้ อาศัยอยู่แถวท่าเรือสุปปารากะ ซึ่งก็เป็นเมืองท่าสำคัญในสมัยนั้นเลย
ใช่ค่ะ สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นก็คือ เขาเป็นที่เคารพนับถือของคนอย่างมหาศาลเลยนะคะ
ครับ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ มีคนเอาข้าวของเครื่องใช้มาถวายไม่ขาดสาย
คือภาพลักษณ์ภายนอกของเขานี่สมบูรณ์แบบมากในสายตาผู้คนยุคนั้น การนุ่งห่มเปลือกไม้เนี่ยถูกมองว่าเป็นการสละโลก
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์ของนักบวชผู้มักน้อยสันโดษ
ใช่ค่ะ พอภาพลักษณ์มันใช่ ผู้คนก็เลยเชื่อว่าเนื้อในของเขาต้องเป็นแบบนั้นด้วย ซึ่งตรงนี้ในอรรถกถาให้ข้อมูลเบื้องหลังที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ยังไงครับ
ว่าจริง ๆ แล้วพาหิยะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนักบวชเลย เขาเป็นพ่อค้าที่เดินทางทางเรือมาก่อน
อ้าวเหรอครับ
แล้วเรือเกิดอับปาง สินค้าเสื้อผ้าจมหายไปกับทะเลหมดเลย เขาขึ้นฝั่งมาตัวเปล่า เลยต้องหาเปลือกไม้มาพันกายไว้เพื่อประทังชีวิตเท่านั้นเอง
โอ้โห นี่มันคนละเรื่องกับที่คนอื่นเข้าใจเลยนะครับ
คนละเรื่องเลยค่ะ
คือเขาทำไปเพราะความจำเป็น แต่คนกลับตีความไปอีกแบบนึง
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าเขาคือผู้ทรงศีลไปซะอย่างนั้น
ครับ
แล้วพอมีคนเริ่มนับถือเอาของมาให้ พาหิยะก็คงพบว่าชีวิตแบบนี้มันก็สบายดี
อืม ไม่ต้องดิ้นรน
ไม่ต้องดิ้นรนทำมาหากิน เขาก็เลยเล่นตามบทบาทที่สังคมมอบให้ไปเรื่อยๆ
แล้วการแสดงก็ค่อยๆ กลายเป็นความเชื่อ
ถูกต้องค่ะ เขาเริ่มซึมซับภาพลักษณ์นั้นเข้ามาเป็นตัวตนของเขาจริง ๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในพระสูตรบอกว่าขณะที่เขาอยู่คนเดียวเงียบๆ ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว
ตรงนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมาก มันคือการที่เรื่องเล่าที่คนอื่นมอบให้ มันทรงพลังจนกลายเป็นความจริงในใจของเจ้าตัวไปแล้ว
ค่ะ
เขาไม่ได้แค่แกล้งทำแต่เขาเชื่อแบบนั้นจริง ๆ มันเหมือนการสร้างแบรนด์บุคคลในยุคนี้เลยนะครับ ที่พอเรานำเสนอภาพลักษณ์บางอย่างซ้ำๆจนคนเชื่อ เราเองก็อาจจะติดกับภาพนั้นจนแยกไม่ออก
เป็นประเด็นที่คมคายมากค่ะ พาหิยะติดอยู่ในฟองสบู่แห่งความเชื่อนี้อย่างสมบูรณ์ จนกระทั่งมีบางอย่างที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้น
มาทิ่มแทงฟองสบู่นั้นให้แตกโพละ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือการปรากฏตัวของเทวดาองค์หนึ่ง
อืม
ซึ่งการมาครั้งนี้ไม่ใช่การมาเพื่อให้พร แต่เป็นการมาเพื่อกระชากเขาออกจากความเข้าใจผิด
ใช่ค่ะ และอรรถกถาก็ให้รายละเอียดที่ลึกซึ้งไปอีกว่า เทวดาองค์นี้ไม่ใช่เทวดาทั่วไป
อ้าว แล้วเป็นใครครับ
แต่เป็นพรหมที่เคยเป็นเพื่อนปฏิบัติธรรมกับพาหิยะในชาติก่อน สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ
โอ้โห ย้อนไปไกลเลย แล้วคำเตือนนั้นก็คือตรงไปตรงมาแบบไม่รักษาน้ำใจกันเลยนะครับ
ตรงมากค่ะ
เทวดาบอกชัดๆเลยว่า พาหิยะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์และทางที่ท่านกำลังเดินอยู่ ก็ไม่ใช่วิถีทางที่จะนำไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ด้วยซ้ำผมว่าถ้าเป็นเราได้ยินแบบนี้คงช็อกน่าดูเลย
มันคือการสั่นสะเทือนรากฐานของตัวตนทั้งหมดเลยค่ะ ในพระสูตรใช้คำว่าเขาถูกเทวดานั้นทำให้สังเวชแล้ว
คำว่าสังเวชในที่นี้
ค่ะ มันไม่ใช่ความเศร้าโศกแบบหมดอาลัยตายอยากนะคะ แต่มันคือความสลดใจอย่างรุนแรงที่กระตุ้นให้เกิดปัญญาและพลังงานในการลงมือทำทันที
อ๋อ เหมือนโมเมนต์ที่ตระหนักว่าที่ผ่านมาทั้งหมดคือความผิดพลาด เราเสียเวลาไปมากแค่ไหนแล้ว จะอยู่เฉยๆต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
ใช่เลยค่ะ
พลังงานที่ว่านี้คงมหาศาลจริง ๆ เพราะทันทีที่เทวดาชี้ทางสว่างว่าพระพุทธเจ้าตัวจริงประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี พาหิยะก็ทิ้งทุกอย่างตรงนั้น
ทันทีเลยค่ะ
แล้วออกเดินทางทันทีเลย ระยะทางคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โยชน์
ค่ะ ซึ่งเทียบเป็นระยะทางปัจจุบันก็น่าจะหลายร้อยกิโลเมตรเลย
แต่แต่อรรถกถาบอกว่าเขาไปถึงเมืองสาวัตถีได้ภายในคืนเดียว
ความเร็วระดับเหนือมนุษย์นี้ อรรถกถาให้ความเห็นว่าอาจจะเป็นด้วยอานุภาพของเทวดา หรือพุทธานุภาพช่วยย่นระยะทางให้
ครับ
แต่หัวใจสำคัญของมันคือการสะท้อนความเร่งด่วนในใจของพาหิยะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าชีวิตที่ผ่านมาตั้งอยู่บนเรื่องโกหก เขาจึงไม่มีเวลาให้เสียอีกแม้แต่วินาทีเดียว
ต้องไปหาความจริงให้ได้เร็วที่สุด
ถูกต้องค่ะ
และเขาก็มาถึงกรุงสาวัตถีตอนเช้าพอดีครับ แล้วก็ได้พบพระพุทธเจ้าขณะกำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่ในเมือง
ค่ะ
เขาวิ่งตรงเข้าไปหมอบกราบที่พระบาท และทูลขอแบบไม่รอช้าเลยว่า ขอพระองค์ทรงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด
คือขอกันกลางถนนอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
เขายังให้เหตุผลที่น่าขนลุกด้วยนะคะว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันตรายต่อชีวิตของพระผู้มีพระภาคก็ดี หรือของข้าพระองค์ก็ดี เป็นสิ่งที่รู้ได้ยาก
เหมือนเขามีลางสังหรณ์ว่า เวลามีค่าน้อยเต็มที
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ พระพุทธเจ้ากลับปฏิเสธครับ
อืม
พระองค์ตรัสว่า พาหิยะ เวลานี้ยังไม่เหมาะสม เรายังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ พาหิยะก็รบร้อเป็นครั้งที่สอง ก็ยังถูกปฏิเสธอีก จนกระทั่งเขาทูลขอเป็นครั้งที่สาม พระองค์จึงทรงยอมแสดงธรรม
ค่ะ
ตรงนี้มันดูเหมือนจะใจร้ายไปหน่อยนะครับ คนเดินทางมาไกลขนาดนี้ ด้วยความกระตือรือร้นขนาดนี้ทำไมถึงต้องปฏิเสธถึงสองครั้ง
คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะถ้ามองเผินๆอาจจะดูเหมือนการผลักไส แต่ในอรรถกถาอธิบายว่านี่คือกุศโลบายในการสอนที่ลึกซึ้งมากของพระพุทธเจ้า
กุศโลบาย
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงเห็นว่าในขณะนั้นสภาพจิตของพาหิยะยังไม่พร้อมเต็มที่ เขาเหนื่อยจากการเดินทางไกล จิตใจก็ยังฟุ้งซ่านปนเปกันไป
ทั้งดีใจที่ได้เจอ ทั้งตื่นเต้น ทั้งกระวนกระวาย
ถูกต้องค่ะ เหมือนน้ำที่ยังขุ่นคลัก ยังมองไม่เห็นตะกอนที่ก้นแก้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การปฏิเสธครั้งแรกและครั้งที่สองจึงเป็นเหมือนการปล่อยให้ฝุ่นตะกอนในใจของเขาค่อยๆตกลง
ค่ะ จากความฟุ้งซ่านตื่นเต้นกลายมาเป็นความสงบความตั้งมั่น
และความพร้อมที่จะรับฟังอย่างแท้จริง
ถูกต้องค่ะ เป็นการปรับจูนเคลื่อนของผู้รับให้ตรงกับผู้ส่ง เพื่อให้การสื่อสารธรรมะที่ลึกซึ้งที่สุดเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
และเมื่อพระองค์เห็นว่าพาหิยะพร้อมแล้ว พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมที่เอ่อกลายเป็นตำนานบทหนึ่งเลย
ค่ะ
มาถึงไฮไลท์ของเรื่องราวทั้งหมดแล้วครับ คำสอนที่เปลี่ยนชีวิตของพาหิยะนั้นสั้นกระชับมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า พาหิยะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น
เมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟัง
เมื่อรับรู้อารมณ์ก็สักแต่ว่ารับรู้ เมื่อรู้แจ้งธรรมอารมณ์ก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง
แล้วก็มีประโยคสรุปที่สำคัญมากว่า พาหิยะ เมื่อใดที่เธอเป็นเช่นนี้ เมื่อนั้นเธอก็จะไม่มีในสิ่งนั้น
เมื่อใดเธอไม่มีในสิ่งนั้น เมื่อนั้นเธอก็จะไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง นี้แหละคือที่สุดแห่งทุกข์
ฟังดูเผินๆเหมือนจะง่ายนะคะ แต่แก่นของมันลึกซึ้งมาก คำว่าสักแต่ว่าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำแบบขอไปที
หรือการไม่ใส่ใจ
ไม่ใช่ค่ะ แต่หมายถึงการรับรู้ข้อมูลที่เข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ตามความเป็นจริงของมัน โดยที่ยังไม่เอาตัวเราเข้าไปปรุงแต่งหรือไปสร้างเรื่องราวต่อ
ขอยกตัวอย่างได้ไหมครับ เช่น เวลาเราเห็นดอกไม้สวยๆ ปกติแล้วกระบวนการในใจมันจะทำงานเร็วมาก คือเห็นปุ๊บ
คิดว่าสวยจัง
เกิดความรู้สึกชอบ
เกิดความอยาก
อยากได้
แล้วก็อาจจะคิดต่อไปว่า ดอกไม้นี้ทำให้ฉันนึกถึง
ทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือการทำงานของจิตปกติ แต่คำสอนนี้กำลังชี้ให้เรากลับไปที่ step แรกสุด
คือ step ของการเห็น
ใช่ค่ะ ที่เป็นแค่การรับรู้ข้อมูลแสงสีและรูปทรงที่ปรากฏขึ้นเท่านั้น โดยที่ยังไม่มีฉันผู้ชอบ หรือฉันผู้อยากได้เข้าไปเป็นเจ้าของประสบการณ์นั้น
อ๋อ พอไม่มีฉันเข้าไปยึดถือ ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในสิ่งที่ชอบ หรือผลักไสสิ่งที่ไม่ชอบก็เกิดขึ้นไม่ได้
ถูกต้องค่ะ เพราะโครงสร้างของมันพังลงไปตั้งแต่ต้น
พอมาเชื่อมโยงกับปัญหาของพาหิยาแล้ว มันยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ ปัญหาของเขาคือการยึดติดอยู่กับเรื่องเล่าว่าฉันคือพระอรหันต์คำสอนนี้จึงเป็นเหมือนเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในการรื้อถอนชั้นหรืออัตตาที่เขาเผลอสร้างขึ้นมาตลอดหลายปี
ถูกเผงเลยค่ะ
ให้พังทลายลงในพริบตา
พระองค์ไม่ได้สอนให้เขาสร้างเรื่องเล่าใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ไม่เลยค่ะ ไม่ได้บอกว่าเธอจงคิดว่าเธอเป็นผู้ปฏิบัติธรรม แต่สอนให้เขาหยุดสร้างเรื่องเล่าทั้งหมด แล้วกลับมาอยู่กับความจริงที่ปรากฏตรงหน้า
ณขณะนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งในพระสูตรก็บันทึกผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ไว้ว่า ทันทีที่ได้ฟังธรรมบทนี้จบลง จิตของพาหิยาก็หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง
บรรลุเป็นพระอรหันต์ณตรงนั้นทันที
ค่ะ
การเปลี่ยนจากความหลงผิดอย่างสุดขั้วไปสู่การตรัสรู้ขั้นสูงสุดในเวลาไม่กี่นาที จากคำสอนไม่กี่ประโยค มันแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อะไรที่ทำให้พาหิยะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันขนาดนี้ได้
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ความมุ่งมั่นและสภาวะจิตที่ถูกเตรียมมาอย่างดีคือปัจจัยเฉพาะหน้า แต่ถ้ามองย้อนไปที่ข้อมูลจากอรรถกถา เราจะเห็นว่าเขามีบารมีเก่าที่สั่งสมมา
อ๋อ จากการเป็นภิกษุผู้บำเพ็ญเพียรอย่างหนักในชาติก่อน
ใช่ค่ะ พื้นฐานของเขาแน่นมาก เพียงแต่ในชาตินี้ เขาแค่เดินหลงทางไปชั่วขณะ พอมีคนมาชี้ทางที่ถูกต้อง เขาก็เลยกลับเข้าเส้นทางเดิมได้อย่างรวดเร็ว
เหมือนนักกีฬาที่เคยฝึกฝนมาอย่างหนัก แม้จะหยุดไปนาน แต่พอได้กลับมาฝึกอีกครั้ง ก็จะไปได้เร็วกว่าคนที่ไม่เคยฝึกเลย
เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะคะ
ครับ หลังจากที่พาหิยะบรรลุธรรมแล้ว พระพุทธเจ้าก็เสด็จจากไปเพื่อบิณฑบาตต่อ แล้วเหตุการณ์พลิกผันที่น่าตกใจที่สุดก็เกิดขึ้น
ไม่นานหลังจากนั้น มีแม่โคลูกอ่อนตัวหนึ่ง วิ่งเข้ามาขวิดพาหิยะจนเสียชีวิตทันที
เป็นบทสรุปที่ช็อกคนอ่านมากครับ มันตอกย้ำคำพูดของพายะเองที่ว่า อันตรายแห่งชีวิตนั้นรู้ได้ยาก ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเลย
ใช่ค่ะ ความเร่งรีบของเขาทั้งหมด มันมีเหตุผล เขาบรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตได้ทันเวลาก่อนที่ความตายจะมาถึง แบบพอดิบพอดีจริง
ในแง่ของเรื่องเล่ามันทรงพลังมากนะครับ แต่ในทางคำอธิบาย มีเบื้องหลังอะไรไหมครับ ว่าทำไมต้องเป็นแม่โคลูกอ่อน
ในอรรถกถาได้ให้คำอธิบายในเชิงของกฎแห่งกรรมไว้ค่ะว่า แม่โคนั้นเป็นนางยักษินีที่แปลงกายมาเพื่อจองเวรกับพาหิยากจากอดีตชาติ
อืม
แต่ถ้าเรามองในเชิงสัญลักษณ์ของพระสูตรเอง การตายที่ฉับพลันและดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุนี้ ยิ่งเน้นย้ำสัจธรรมเรื่องความไม่แน่นอนของชีวิต ซึ่งเป็นธีมหลักของเรื่องมาตั้งแต่ต้น
ครับ ภายหลังพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาพบร่างของพาหิยะ พระองค์ก็รับสั่งให้ภิกษุรูปอื่นๆ ช่วยกันจัดการทำพิธีศพให้
ค่ะ แล้วก็สร้างสถูปบรรจุอัฐิไว้ให้ด้วย พร้อมทั้งเรียกเขาว่าสพรหมจารี
ซึ่งแปลว่าเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์เป็นการให้เกียรติอย่างสูง
ใช่ค่ะ และเมื่อเหล่าภิกษุทูลถามถึงสถานะหลังความตายของเขา พระองค์ก็ทรงยืนยันว่า เขาได้ปรินิพพานแล้ว ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก
ยังมีอีกขั้นหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลย
มีค่ะ คือหลังจากนั้น พระพุทธองค์ยังทรงยกย่องให้พาหิยะ เป็นเอททัคคะ หรือเป็นผู้เป็นเลิศกว่าสาวกอื่นๆ
ในด้านไหนครับ
ในด้านคิปปาพิญญา ซึ่งหมายถึงผู้ที่ตรัสรู้ได้รวดเร็ว ฉับพลันที่สุด
โอ้โห
เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการถึงความสามารถอันน่าทึ่งของเขาในการเข้าใจสัจธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดจากคำสอนที่สั้นที่สุดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังบอกอะไรกับเราครับ มันเป็นเรื่องของการหลงผิดในตัวเอง พลังของการตื่นรู้แค่ชั่วขณะเดียว
ความสำคัญของการมีกัลยาณมิตรที่กล้าพูดความจริงกับเรา
และแน่นอนที่สุดคือความเปราะบางของชีวิต
ใช่ค่ะ และถ้าจะให้สรุปแก่นกลางของมันจริง ๆ คิดว่ามันคือเรื่องของการรับรู้กับเรื่องเล่า
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
ปัญหาของพาหิยะเริ่มต้นจากการหลงเข้าไปอยู่ในเรื่องเล่าที่คนอื่นสร้าง และตัวเองก็ยอมรับมาเป็นความจริง
ส่วนทางแก้ของพระพุทธเจ้า ก็คือการดึงเขากลับออกมาสู่การรับรู้ความจริงบริสุทธิ์ ผ่านประสาทสัมผัส โดยไม่ต้องมีเรื่องเล่ามาเคลือบไว้
ค่ะ
มันอาจจะบอกเป็นในว่า การหลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่การพยายามสร้างเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมมาแทนที่เรื่องเล่าเก่าๆที่ไม่ดี
แต่คือการตระหนักรู้และหยุดกระบวนการสร้างเรื่องเล่าทั้งหมดลง
แล้วกลับมาอยู่กับประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละขณะ
ถูกต้องเลยค่ะ กลับมาอยู่กับความจริงที่ว่าการเห็นก็เป็นแค่การเห็น การได้ยินก็เป็นแค่การได้ยิน
ก่อนที่จิตจะเริ่มทำงานและสร้างพล็อตเรื่องราวของฉัน ของฉัน ขึ้นมาครอบงำอีกครั้ง
ใช่ค่ะ
และนั่นก็นำมาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ขบคิดกันต่อครับ พาหิยะใช้เวลาหลายปีในการสร้างและยึดมั่นในตัวตนที่คนอื่นยอมรับ จนตัวเองก็เชื่อตามไปด้วย แต่คำสอนของพระพุทธเจ้ากลับสามารถรื้อถอนโครงสร้างทั้งหมดนั้นลงได้ในเวลาไม่กี่วินาที
ค่ะ
มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า มีเรื่องเล่าอะไรบ้างที่เรากำลังยึดถือเกี่ยวกับตัวเองอย่างเหนียวแน่นอยู่ทุกวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉันเป็นคนเก่ง
ฉันเป็นคนล้มเหลว
ฉันเป็นคนแบบนั้นแบบนี้
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองฝึกที่จะมองเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่จิตสร้างขึ้น ไม่ใช่ความจริงแท้ของประสบการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตรงหน้า